น้าคืนอาวุธแล้วใช่ไหมครับ
ไปต่อไปต่อ เจ เค ไปต่อ เจ เค ไปต่อ ธนาคารสักสี่อ่ะธนาคารอ่ะ
บุหรี่แม่งตกอีกแล้ว
แล้วใช่ปะเอธนาคาร
ไปหมดเลยครับไปดิ
ไม่กูต้องไปธนาคารไหนเนี่ย
อ่าปืนเก็บอยู่ครับ
ไปวิบากต่อ
ไปวิบากต่อแล้วครับไปบุกเลยไปบุก
ไอ้เหี้ยรถออกมายังเนี่ย
อ่า
ยังยังครับเขาลืมคืนอาวุธครับเมื่อกี้
ชนะชนะไปก็เจออะไรลักตกมาอยู่ดีไม่หรอกจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เว้ยมึงจะยอมแพ้ตั้งแต่มึงไม่เริ่มมันก็ไม่ใช่ป่ะมึงก็ดูอย่างเสียไม่ได้เมื่อวานดิยังโชว์โชว์ให้เห็นเลยนะว่ากูก็ชนะไรลักได้อ่ะ คันนี้
มีราชรถมารับด้วย รู้จักป่ะคุยเพื่อนกูชื่อแม็ก
คารไหนเนี่ยพี่
วิบากก็ได้วิบากก็ได้
หาเรื่องไอ้เหี้ย วิบากกันปะ ไปทันเหรอ
อยู่ครับ
ไวอยู่ครับรอบนี้
ไวเราไวอยู่
น่าจะเอาใกล้ๆกัน ธนาคาร
มึงจะแข่งจริงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรนะ
มึงจะแข่งจริงเหรอมึงจะเล่นตำแหน่งไหน
กูชนะไอ้เฮียตีอะเล่นตำแหน่งไอ้ตีอะ
ไอ้เหี้ยตีเล่นปืนนะ
ภาพยิงใครไม่โดนหรอก
เฮ้ยเหี้ยตัวช่วยเพื่อนเลย
เฮ้ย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 
ครับตี วิบากเจอวิบากเลยครับ
กูอยู่กับไอ้เหี้ยโล้นเนี่ยไอ้ตีมันบอกว่าจะไปเล่นตำแหน่งมึงอ่ะ
ขับรถอะไรมึงวะ
ไม่หรอมาเลยมาเลยมาเลยครับมาเลยมาเลย
บอกมาเลยบอก มันบอกมึงไม่ไหวหรอกเดี๋ยวกูตบให้ติ๋วแตกเลยมันบอกอย่างเงี้ย
ไอ้ตีบอกอ่ะ
เออ
ไม่ได้พูดอ่ะ
มันพูด
อ่ะมึง
มันพูดไอ้เหี้ยมันบอก
ว่าให้เขาเข้าแก๊งจริงไหมเนี่ย
มึงดอกทองช้างเย็ด
อะไรนะ
ดอกทองช้างเย็ด
อะไรเต๋เต๋ว่าอะไรนะ
แก๊งจริงไหมเนี่ย
อะไรนะ อะไรอ่ะไม่ได้ยิน พูดอะไรอ่ะ
อาติบอกว่าลุงให้เขาเข้าแก๊งจริงไหมเนี่ยอาติ
มึงว่ามึงไงมึงว่าไงอ่ะ
นินทาอะไรกันอ่ะ
ไม่มันไม่ได้นินทามันไม่ได้พูดเลย กูฟังเสียง
แลบแหล่ไอ้เหี้ย
เข้าข้างในนะเขาวิ่งเข้าข้างในนะ
มึงยืนดูแล้วมึงไอสัตว์ไม่ใช่มึงลงไปดูเขาอะ
บอกเลยเพื่อนกูชื่อแม็ก
เข้าข้างใน
เหี้ยโดนไป
ใน
สัตว์
น้อยคนน้อยคนน้อย
ใหญ่มันออกแล้วเว้ยใหญ่มันออกแล้วเว้ย
ดูข้างได้มึงดู
เล่นกระเป๋าด้วย ถือมีดเล่นกระเป๋า
ไปเดี๋ยวชุบเอง
เต็มเลยกูลื้อนะ
ได้
ช่องกูจะรู้ช่องมาหนึ่ง
มึงฆ่าตัวไอ้นี่มาก่อนเดี๋ยว มันยังไม่มีใครออกมาเดี๋ยวกูดักให้เดี๋ยวกูดักให้
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ ไอ้ เจ เค ล้ม เจ เค ล้มชุบก่อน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 
พ่อมึงอ่ะ
เฮ้ย
ใครจะไปกินยัง
กูเห็นลุงเขาเป็นอะไรเมื่อกี้ลุงเขาเป็นอะไรเมื่อกี้
พ่ออะมาทำเหี้ยอะไรกูวะ
ลุงเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
มึงก็ชุบสิเหี้ยเหม็น
ชุบยังวะเนี่ยชุบ
พี่มาดีไหนเนี่ย
ชุบพี่กินแล้วนะชุบพี่กินแล้วนะ
โอ้ชุบลง
เจอศัตรูเจอศัตรู
กูกู
ที่ไหนแล้ว ไอ้จู
ใครอ่ะ
ชุบน้าลอนด้วยดิชุบน้าลอนในแฟง
ชุบพี่แฟงยังพี่แฟงมีใครชุบยัง
เฮ้ยมันมาเว้ย
เอ้ยเขามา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 
เอาเลย
เขามา
ไอ้เหี้ยกูโดนเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยไอ้สัตว์ โดนตีหลังแตกเลยเหี้ย ได้ปะ ได้ไหม
เราสามารถไปค่ายทหารต่อทันปะวะ
ไปดิไปดิไปดิเปิดทาง
ไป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 ค่ายทหารไปค่ายทหารต่อไปค่ายทหารต่อไปค่ายทหารต่อ
ระวังระวังคนไปบุกจันพิกนะ อยู่กับจันพิกสักคนหนึ่งก็ได้
นี่ไม่ได้งัดมีใครอยู่กับทหารปะ
พี่หันมาใครอ่ะ
เฮ้ยมีใครเอารถสี่มาบ้างปะวะไอ้เหี้ย
อดีในตัวเขามีแร่สีป่ะ
เอามามีนิดเดียวเองพี่ต้องเก็บเพิ่ม
โอเคโอเค
เอาสามเอาสามธนาคารเลยเอาสามธนาคารเลย
ไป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 
รบกวนใคร
รวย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 
อะไรอ่ะพี่กินเนี้ย
งัดธนาคาร
เบนว่ามาไม่ถึงสิบเอง
อะไรนะ
งั้นแล้วมันได้อะไรอ่ะ
มันก็ได้ของแก๊งอ่ะแต่กูชอบธนาคารที่เราคิดกันนะที่แบบว่าตรงนั้นเออเลยอ่ะ
อ๋อ
มึงจำไปเยี่ยตีได้ปะ อย่างเหี้ยไอ้สัตว์ขอเยี่ยตีอ่ะที่มึงขับเข้าธนาคารแล้วมันเอออ่ะ
ได้หน่วยอ่ะ
เออ
ไอ้หน่วย
อย่างเหี้ยธนาคารเออเลยอ่ะไอ้สัตว์
เขาเขาจะออกเลยอ่ะ
แค่ตีเฉยๆแล้วก็แย่งกันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาไงอ่ะ
ก็ประมาณนั้นอ่ะประมาณนั้นมันมันมันต้องมันมันต้องงัดด้วยมันต้องขโมยเงินด้วย มันจะมีเงินข้างในนั้นอ่ะตัวเก็บเงินก็ต้องเก็บแล้วสมมติมีคนเข้ามาเก็บค่าตัวเงินก็ปล้นจากไอ้ตัวเงินนั้นไปอะไรประมาณนี้แล้วก็ปล้นต่อ
อ๋อคือปล้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่เฮ้ยหมดยังอ่ะหมดยังอ่ะหมดยัง
เหลือแค่
ธนาคารนั้นมาออกแล้วครับค่ายทหารเราต้องกลับมาเฝ้าครับ
อ๋อเราต้องกลับไปที่เดิมเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อมันมาเสร็จแล้วเหรอ
หมอมาแล้ว
อ่านเสร็จแล้ว
อ๋อโอเค ไม่อันนี้มันมีสามจุดมันมีสามจุดไป แต่ว่ามันใช้เวลางัดอยู่หลายหลายอยู่อะ
มึงเอานี่ดิระบบไอของที่กูทำไปอ่ะ
อะไรวะ
ระบบยึดโซนอ่ะ คือ ดีดีอยู่อ่ะกูส่งให้ไอไอเอ็มไปแล้วอ่ะ คือมันเป็น คือมันเป็นยึดโซนใช่ปะแล้วก็คือคนที่เหลือคนสุดท้ายอ่ะจะได้ชื่อขึ้นอ่ะกู adapt จากของไอแทนแล้วก็ของฝรั่งมาเป็นของกูอ่ะ
อ๋อ
ใช่มึงใช้ได้มึงใช้ได้ มันมันอยู่นะคือใครเหลือคนสุดท้ายอ่ะก็จะได้
มันไม่ใช่งานแก๊งอะเด็กมันเป็นงานประชาชนใช่ป่ะถ้าถ้าถ้าพูดก็คือเป็น
งานแก๊งแก๊งต้องแก๊งประชาชนนี่ไม่ได้มันต้องไม่ยศแก๊งอ่ะ
อ่าแล้วเอาเขาต้องฆ่ากันเองป่ะไอ้เหี้ยทางนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ก็คือยึดเป็นแก๊งอะนับเป็นแก๊งอย่างเช่นแก๊งสิบคนใช่ไหมอีกแก๊งหนึ่งมีเก้าคนแก๊งสิบคนก็จะหลอดขึ้น
อ่ารู้เลย
ดีอยู่
เคลียร์ปะ
บอกว่าเฮาเฮา
มารอแล้วนะพี่
ครับลุงสีชมพูสีชมพูมา
เหลือเก็บกองสุดท้ายเหลือเก็บกองสุดท้าย
โอเคโอเค
ไหนกูไม่เห็นมันมาเลย
มามาครับ
มันยืนอยู่ข้างครับลุงเนี่ย
อยู่ข้าง
ตัวนี้มันหาย
แล้วดิกูมาเลยกูต่อยพังนะ
เฮาเฮาฮอนฮอ
ไม่ใช่หมาบ้านผมไม่ใช่หมาบ้านไอ้ลี่มั้ง
เล่นไปสักพักก็น่าจะเบื่อ
อะไรวะออน
อะไรครับ
เกมอะไร
อะไรครับลุงเกมไอเกมยิงปืนเมื่อวานครับ
ไอเซิร์กอยากเล่น DayZ เปล่าน้อง
มาแล้วครับลงมาแล้วครับลงมาแล้ว
ลงมาแล้วขอลงมาแล้วขอลงมาแล้ว
เฮาฮอนฮอน
มันยิงกูคนเดียวนะเนี่ยไอ้เหี้ยพวกมันเนี่ย
วางนะ
ยิงลุงคนเดียวเลย
ยิงมันดิ
เย็นเย็นเย็น
ขอบวงได้ไหม
เนินเนินระวังเนินระวังเนิน
ไม่ต้องเล่นตรงเนินไม่ต้องเล่นไม่ต้องขึ้น
มันโง่ครับ
มึงไม่มึงไม่ต้องขึ้นไปบนเนินดิเหี้ยมึงขึ้นไปบนเนิน
ครับ
ข้ามดิ
วันวันไปวัน
โอเคโอเคได้ได้นั้นยังไม่เล่นนั้นยังไม่
ไหวครับพี่ตี
ไม่ได้ชุบยังไม่ได้ชุบ
ชุบเพียนแล้วชุบเพียนแล้วชุบเพียนแล้ว
ถ้าพี่รู้สึกว่าคนไหนของเราเท่าไหร่ยิงหน่อยยิงหน่อย
เออกูตาย
อยู่ชุบเพียนอยู่
แฝงกันหน่อยแฝง
เพียตื่นเพียตื่น
พี่เซิร์ฟอยู่พี่เซิร์ฟตื่นพี่พี่เซิร์ฟ
คือตรงนี้ไปคือตรงนี้ไป
สุดยอดไอ้เหี้ยอ้อนตีกูจนตายสัตว์กูชุบมันเองไอ้เหี้ยตีกูต้องมานั่งชุบอีกไอ้เหี้ยโง่นี่กูชุบมันเองกูชุบเอากูจะตายอ่ะไม่คิดด้วยตีกูตายอ่ะมึงไอ้อ้อน
แทงกี่โม
ตีกูจะเลือก
เข้ามาเข้ามา
ร้อยตัว
สวยช่วยเพื่อนนะ
หมดยังหมดยัง
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัว
นิดหน่อย
จิบจับมีดเล่นจิบจับมีดเล่น
มีดใครอ่ะ
มีดกูเองไอ้เหี้ย
มีดออกครับมีดออกมาจะเข้าครับมีดออก
ถีบให้แบงค์ดิ
ไม่นอก
มีดออกครับมาจะเข้า
หมดยืนแล้ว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 
เฮ้ยเล่นไม่เข้าใจกันเลยอ่ะใครเล่น
โอ้ดูดิเวงเวงวัวบ๊อบลงเวง
เว้ยถ้าเป็นลุงเมื่อกี้อีโมแล้ว
ออกนะหมดแล้วออกนะ
ติดขวางลุงอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
มึงเล่นอย่างเงี้ยมึงเล่นอย่างเงี้ย
สองนาทีนะคะ
เฮ้ยกูไม่ได้ชุบไอ้เหี้ยแฟงนะมึงชุบมันด้วยนะไอ้สัตว์
ก็เข้ามารายงานกับหมู่พิชีตให้รับ
พี่ตีพี่ตีอยู่ในวอลปะ
แป๊บ
พี่ตีบอกห้ายังพี่
ไอ้ไอ้
ไม่หรอกไม่มีกินเรื่อย
ใครครับลุงขาด
คนวิทยุ
เพื่อนกูเอง
แร่แร่ขาดแค่ขาดแค่น้ำเงิน
ถามเปิดอะไรวะน่ะน้อง
น้ำเงินสี่สิบ
อินุยาชิ
เฮ้ย
มึงตามหาฟันน้ำนมป่าวะอินุยาชิ
ไอ้เหี้ยรถไปไหนวะ
มันเคลื่อนไหวแล้ว อยู่ห่างจากเราที่ สิบสามนาฬิกา
มึงดูไอ้รถนี่มันอยู่ไหนวะนั่นน่ะอยู่นู่นน่ะเรียกมันมาดิ
เอกพิชิตผู้
คนไหนครับ
นั่นน่ะด้านหลังน่ะไอ้เหี้ย
เพื่อ
ตัดสกินเฮดน่ะน่ะอยู่ในตอกรูอ่ะ ถอยไปรับมันก่อนดิ
ได้ตรวจสอบกระสุน
ด้านหลังเนี่ยไอ้สัตว์ชิโร่
เพื่อความไม่ประมาท
ไอ้แฟงถอยหลังไปดินั่นน่ะ
ก่อนจะก้าวเดิน
ไอ้เหี้ย
หน้ากับศัตรู
ไอ้สันขวานติดในรถ
นะสวัสดีครับ
ไม่
สวัสดีครับ
ก่อนฟ้าสาง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งระเบิดถังขี้ที่ไหน
ก็เข้ามาใกล้กับเป้าหมาย
มึงเปิดควยอะไรวะเนี่ย
พอได้ยินเสียง
นี่ก๊อต
ยังไงเนี่ย
ไม่หรอไอ้แฟง
นะยังไงเนี่ยนะยังไง
ได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะได้หมด
อ่ะรู้เรื่องรู้เรื่องสองแปด
ได้หมดอ่ะ
มึงไม่ขับไปทางปกติไอ้แฟงไอ้เวนรถมันยาว
ตายไอ้เหี้ยดากูตาย โอ้โห
ไอ้เหี้ยโคตรกากอ่ะ แล้วมันพิมพ์ในช่องกูด้วยนะมันบอกว่าตกรถตายดูพิมพ์ในช่อง
เอาดูดิโอ้โหเลือดจัดเลยแบนเลยเราแบนเลย
เลือดเลือดเต็มระบบ
สตรีมสไนด์ร้อยหลักฐานชัดเจน
ไอ้เหี้ย
ไหนเนี่ยขึ้นยังเนี่ย
ตายอยู่แถวนู้นอ่ะ
โดนแบนไปละโดนแบนไปละนายกทำงานไวโดนแบนไปละ
ซ้ายซ้ายอาหารหมดอาหารหมดก็น่ะซ้ายซ้าย
ลืมกินข้าวผมกูสั่งให้ราเมงไม่ห้าชาม
กูขอพูดดิมึงตายเพราะอะไรอ่ะ
กดกดอาร์มา
กดอาขอพูด
ไม่ได้ค่าเข็มขัด
ไม่มึงมึงหลอดอาหารหมดหรือว่าอะไร
เออว่ะ
พาไปหาหมอ
ขอยัดขอยัดโอซี ไม่ได้เล่นนาน
ไอ้สัตว์
ลืมมันต้องแดกข้าวด้วย
ไอ้เหี้ยเขาให้ลาบึงบึงไปต้องห้าถ้วยอ่ะ เดี๋ยวกูดูแข่งต่อแป๊บนึงใกล้จบละ